ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา กับยายเขา นี่เขามาเขาก็อยากกิน
เพราะอันนี้อันนี้ ใส่ผัก
อ่ะเอาเอาผักอะไรกินได้เปล่า
ชี้
ได้นะอ่าวันดีเรียนเลย
ไม่ใช่ที่แค่นั้นใช่ไหม
ไม่เอาที่เดี๋ยวกินไม่หมดลูกเอาดีๆ
ไม่จ้าไม่เอา
เอา
เนอน่าหนู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาเอาที่กินได้พวกเนี้ย
เนี่ยชอบกินน้ำถั่วสวัสดีครับยายยังไงสวัสดีครับยายกันนะ
มาดูนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอา
ไม่มีเอาให้ยายไปใส่กระป๋องยาย ใส่ป๋องยาย น้ำยากะทิจานหนึ่งค่ะ
<laughs> ยอมกัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ครับไม่เป็นไรเก็บไปก่อนเดี๋ยวเอา
อ่า อ่ะ มากักทุกแถมไปทุกที
เฮ้ยเอาเอาพอเดี๋ยวมันกินไม่หมด
อ่ามันชอบกินผักเอาไหน
ถั่ว
ถั่วพูเอาอ่อนๆนะดิ คนน้อยครับไปอยู่ยา หักหักเลยนะ แม่หักใส่เลยนะ เอาไหมแอมเอามาเปล่า เอาผักอะไรอีก
เอาอย่างน้อยพอ
งั้นก็ผัก
เอาผักเลยเอาอันชันดิอันชันมีประโยชน์นะ เอออันชันไปมีประโยชน์
ผัก
อ่ะพอพอไหม
เร็วคนที่ยังนั่งคนที่ยัง
พอปะ
ผักแสนอร่อยนั่นไง ว้าว
ผักกินโอ้โหกินผักได้เว้ยเด็กเอ้า นายมีทิชชู่บ้างปะ มองท่าจะเละเทะ เอาเอาดีๆ ไม่ต้องเดินไปแม่เขาซื้อ
ไม่ใช่อยากกินอะไรก็อยากไปหมดแล้วก็ให้ซื้อไม่ได้เรื่องนะ
อันนี้อันนี้กินให้หมดก่อนลูกเนี่ย
แม่ซื้อพ่อซื้อซูชิร้านหนูนะ
โหนี่ให้เยอะด้วยเนี่ย
ซูชิ
อันนี้ปลาร้าอะไรเนี่ย
ตัวปุบลา
สัวปูปลาร้าโอ
ไอโกไอโกไอโก
้
อันนี้ด้วย ถ่ายนี้ เอา
โหนี่หอยไอ้นั่นนะ
หอยสด
หอยสดปลาลูหอยต้ม
เนี่ยหอยสดไม่ใช่หอยแห้งมันแค่ ไม่แห้งไม่ไหลวะจบแล้ว
โอ้โห
ร้อนร้อนว่าแล้ว
โอ้
ที่มาไม่ต้องเกินทำเก่งอย่างนี้
พึ่ง
หลานเขายาวเลยนะสองล็อก
สั่งอะไรไปยัง
สั่งแค่นี้ อร่อย
เล่นเล่นกันมาหมดป่ะจานนี้
อะ
เล่นกันมาหมดไหม หมดไหมเอ่
เดี๋ยวคนมา
ย
กินแค่พออิ่มมาลูกมัน
เรื่อยๆนะ คนมาเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวต้มเล้งมียำหมูเส้น
เอาหอยทอด
พูดดีๆดิ
เอาหอยทอด
เขาหลังไปสั่งหอยทอดใช่ไหมภูไม่ต้องมาเอานี่นะ
เออ
เออแล้วก็ไม่เอาหอยทอดดันไปเอานู้นพอเจอ
เดินตรงไปนู่น
ขนมจีนให้เขากินกันเขามีของกินดีๆเยอะ
อ่ะขนมจีนไม่ดีนะก็ดีนะ
กินผักอ่ะ จะใส่มากี่ชนิดในผักเนี่ย
สามสิบบาทผักกิโล
บายอผัก
จะไปกินได้หมด อะไรไหม พูดอะไรไหม
คนมาเรื่อย
พูดเอาแค่พอดีนะลูก
อืม
เอาเอาไข่แมงดามั้งปะ
อยากงง
ไข่แมงดาไหม
บ่าย
อันนี้ สิบ
เออร้อนภู ไอร้อนออก
เอาไข่ดีแล้วเนี่ย รสชาติแบบ กรุงเทพ เนี่ยซื้ออันนี้มีนะ ตักเป็นมาเดี๋ยวตักเอาหกเดี๋ยวหกเอานั่นกูว่าแล้วเอาเช็ด เช็ดก่อน เช็ดให้มันหมดก่อนดิ เอาช้อนมานี่ เอาเช็ดมา ไม่รู้ว่ารีบไปไหน
เอาไว้นี่เราตัก
เดี๋ยวเขาตักให้อ่ะ อย่างนี้นี่เขาต้องแบ่งเป็นให้เป็นคำ
ชี้หน้าแม่ กินห่า
ปลาร้อนมากไหมปลาเชฟชิมให้มันเลย
เอ๊ะ
ร้อน บีเอาไว้ก่อน เอาละ ข้าวก็ครึ่งหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวคำใหญ่อ่าหน้าปลาใช่ปะ
ไว้กลางแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่เป่าปลาก่อนนะ ถ้าแม่เผลอกินไปทำไงเนี่ย
เราต้องเป่าค่ะ
เดี๋ยวกันเนี่ยแม่เป่าอยู่
แม่